วันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักครับ เพื่อนผมสวัสดี ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เขาเป็นคนขี้อาย ขอบคุณพี่เอนะครับ เจิมรถให้นะครับผม
ค่ะ เนี่ยมาก
สตาร์ทหน่อย สตาร์ทหน่อย อ่ะ อ่า เจิมเจิมน้องมิขาเจิมแล้วนะคะ อ่าพี่เอนะ เฮงนะคะน้องมิขาเฮงเฮงขอให้เงินไหลมาเทมาค่ะน้องมิขา ค่ะน้องมิขาอ่า อ่าเจิมค่ะเจิมค่ะน้องมิขาแค่นี้นะคะ เจิมรถค่ะรถใหม่ค่ะ เจิมไว้แล้วแล้วน้อง
นี่ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม นี่เป็นยังไง บ้ายองของคุณ mikth ทองระย้านะฮะ ถ้าอยากทานสั่งได้เลยครับทำง่ายๆฮะ อร่อยด้วย